ใครว่าบ้านหรูหราจะปราศจากภัย เหมือนสะอาด แต่เต็มไปด้วยศัตรูตัวจิ๋วที่มองไม่เห็น ในหมอนใบนั้นคือไรฝุ่น นี่คือโฉมหน้าที่ขยายขึ้นมา100 เท่า สัตว์ประหลาดไร้ดวงตาเหล่านี้ร่วมเตียงกับเราตลอด แม้เราจะดูแลความสะอาดอย่างดี ผ้าม่านหรือที่นอน พรมหรือโซฟาอันหนานุ่ม ทั้งหมดคือบ้านอันแสนสุขในฝันของเราไรฝุ่นทั้งหลาย บนหมอนใบเดียวอาจมีพวกมันเป็นล้านๆตัว ขนาดเจ้าเท็ดดี้แบร์ยังให้มันอาศัยอยู่ด้วยเลย ไรฝุ่นกัดกินเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วของคนเราเป็นอาหาร มันอาจดูน่ารัก แต่ว่าอุจจาระของมันเป็นอันตรายนัก สูดเข้าไปอาจเป็นโรคหอบหืด ซึ่งอุจจาระของมันอาจเป็นตัวการสำคัญของโรคยอดฮิตแห่งศตวรรษนี้